ขอบคุณจ้ะนาย
ทำไมเงินเดือนเราได้เท่านี้เหรอคะนา
จีด้วย นายนาบอกว่าจะให้พวกเราเดือนละหมื่นห้านี่มันสองพัน
นี่ พวกเธอใจเย็นก่อนสิ สิ้นปีเนี่ยเธอสองพี่น้องจะกลับบ้านกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ ทำไมเหรอคะ
เอา ก็เพราะฉันรู้ไง ที่เธอทำงานกันเนี่ยเพื่อจะกลับไปหาครอบครัวใช่ไหม ฉันก็เลยเก็บเงินบางส่วนเอาไว้ให้
อ้าวแล้วทำไมนาต้องเป็นคนเกะให้อ่ะเราสองคนก็เกะเองได้
นี่ เพราะฉันเป็นห่วงพวกเธอไง เธอดูสิ คนงานร้อยพ่อพันแม่ จะไปไว้ใจใครได้ แล้วถ้าเธอเก็บเงินไว้กับตัวเนี่ยเงินหายจะทำยังไง แล้วอีกอย่างเธอสองคนเนี่ยก็ไม่มีบัตร ไปเปิดบัญชีไม่ได้ เก็บเงินไว้กับฉันน่ะดีแล้วพอสิ้นปีเธอสองคนเนี่ย ก็จะได้มีเงินไปตั้งตัวไง
แบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะพี่ เราจะได้ไม่ต้องคอยซ่อนเงินใครวะ ฝากเงินไว้กับนาสบายใจดี
เอาอย่างนั้นก็ได้ ขอบคุณนายมากนะที่เอ็นดูแล้วก็คอยช่วยเหลือพวกเราสองคน ถ้าไม่ได้นายอ่ะ พวกเราสองคนก็คงไม่มีอนาคตแน่ๆเลยอ่ะ
นี่ไม่เป็นไรหรอก เธอสองคนเนี่ยทำงานกับฉัน ฉันก็ต้องดูแลเป็นธรรมดา นี่แล้วอีกอย่างเธอเป็นผู้หญิงเนี่ยจะทำอะไรก็ระวังตัวด้วยเข้าใจไหม เอาละ ไปทำงานกันไปเดี๋ยวฉันขอตัวไปข้างนอกก่อนแล้วถ้ามีอะไรเนี่ยบอกฉันได้เลยนะ
ค่ะนาย
ตั้งใจทำงานล่ะ
ค่ะ โอ้ย โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยอ่ะมี่ อากาศก็ร้อน ถ้ามาช่วงนี้นะใช้งานหนักจังเลยอ่ะถ้ากลางวันถ้ากลางคืน แบบนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกัน
อาน่ะพี่ก็นาบอกว่าเดี๋ยวก็ให้เงินเราเพิ่ม อาทิตย์หน้าแล้วก็ได้กลับไปหาพ่อแม่แล้วนะ
นั่นน่ะสิพอพูดถือแล้วก็คิดถือบ้านเนาะ ถ้ามีเงินสักก้อนหรือกลับไปอยู่บ้านทำสวนเล็กๆเก็บผักไปขาย แค่เนี้ยก็อยู่สบายแล้ว
น่าสิพี่ แค่คิดเนี่ยก็อยากกลับบ้านแล้วนะ
อืมถ้างั้นอะ เราไปของเงินจากนายที่ฝากนายไว้เลยดีไหมจะได้เอาเงินไปซื้อของให้พ่อแม่
นั่นน่ะสิพี่ เออลาฝากเงินนาวะโหเดือ เรารวมกาสองโค ก็น่าจะได้สองแสนกว่า มีเงินไปฝากให้พ่อกับแม่พอดี
อ่ะนายทำไมนายทำแบบนี้อ่ะ
ใช่ค่ะ ทำมาทำแบบนี้
ทำไมจะทำไม่ได้วะ มีปัญหาอะไรป่ะ มันใช้เวลาพักไหมฮะ นี่พวกแกสองคนแอบอู้งานกันเหรอ คอกม้าที่ฉันสั่งให้ไปล้างเนี่ยทำเสร็จหรือยัง
พวกเราไม่ได้อู้นะคะ ก็แค่มากินนะแป๊บเดียวเองอีหยาเนี่ย พวกเราก็ทำงานกันทั้งวันแทบไม่ได้นอนเลยนะคะ
จีด้วย นี่นาเล่ให้พวกเราสองคนทำงานทั้งกลางวันทั้งกลางคืนถ้าไม่มีเวลาพัก แบบเนี้ยพวกเราสองคนก็ไม่ไหวอ่ะ
นี่ กล้ามาต่อล้อต่อเถียงกับฉันเหรอฮะ มีงานทำดีไม่ชอบใช่ไหมอยากตกงานงั้นเหรอ ทำไม มึงสองตัวมองหน้ากูทำไมไม่พอใจงั้นเหรอฮะ มึงจำใส่สมองสมองมึงสองตัวไว้เลยนะ มึงเป็นขี้ข้ากูกูใช้อะไรมึงต้องทำไป มึงทำงานไป
เออ นะคะ พวกเราว่าจะขอเบิกเงินที่ฝากไว้กับนายนะคะพอดีว่าพวกเราจะกลับบ้านค่ะ
เงินอะไรอ่ะ กูไม่เห็นรู้เรื่องเลย
อ้าว ทำไมนาพูดแบบเนี้ย
จีด้วย ก็นายบอกเราไม่ใช่หรอ ว่านายจะเก็บเงินไว้ห้า
เงินอะไรวะ ไม่รู้เรื่อง ทำไมอ่ะ แกสองตัวมีหลักฐานไหมว่าแกฝากเงินไว้กับฉันมีไหม ถ้าไม่มีเนี่ย ก็อย่ามาทวงเงินกับฉัน เงินของแกสองตัวมันก็ต้องอยู่ที่แกดิวะจะมาอยู่กับฉันได้ไง
อะไรอ่ะนี่นายจะโกงพวกเราสองคนเหรอ
มึงว่าใครโกงวะมึงอยากลองดีเหรอฮะ
ทำไมวะเห็นพวกเราสองคนเป็นต่างด้าวจะทำอะไรก็ได้งั้นเหรอ
<laughs> พวกมึงก็รู้นี่ทำไม มึงจะทำอะไรกูได้ แล้วมึงสองตัวเนี่ยปากดีกับกู ไม่อย่างนั้นเนี่ยมึงไม่โดนแค่นี้แน่ กูจะให้มึงสองตัวเนี่ยอดข้าวอดน้ำมึงคอยดู
นะคะ อย่าทำแบบนี้กับพวกเราเลยค่ะ เงินนั้นเป็นเงินค่าแรงของพวกเราสองคน พวกเราต้องการใช้เงินจริงๆค่ะนะให้ชะกาก็ยอ
นี่ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา อย่าไปกาโคอย่ามา โคอย่ามาต่อให้กาสักกี่ครั้ง มันก็ไม่คืนเงินให้พวกเราสองคนหรอก อย่าให้ค่าคนอย่างมัน
นี่ มึงฉลาดดีนี่หว่า ดูปากกูนะ กูไม่คืนเข้าใจป่ะ ทำไม พวกมึงจะทำอะไรกูได้วะลำพังมึงสองตัวเนี่ยยังเอาตัวเองไม่รอด อ๋อ แล้วพวกมึงจำใส่กระโหลกมึงไว้นะ กูไม่เคยโกงใคร แต่ว่าพวกมึงเนี่ยมันโง่เองเว้ย <laughs>
ทำไมวะทำไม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  ทำไมเราสองคนต้องเจอคนอย่างมันด้วย เราสองคนไม่เคยทำอะไรมาเลย ไอ้สารเลว
ช่างมาเถอะพี่ เราก็คงโง่เองแหละ ที่ไปเชื่อคนอย่ามา ชาขอสาปแช่งมา ให้มันเจออย่างที่มันทำกับเรา มากกว่าเราร้อยเท่าพันเท่า
ไอ้พวกโง่เอ้ยคนโง่อย่างพวกมึงเนี่ยต้องเป็นเหยื่อคนฉลาดอย่างกู <laughs>
เก่งจังเลยเนาะมึงอะ
เฮียตันเฮียตันสวัสดีครับ
มึงยังจำกูได้อีกเหรอหึ
จำได้ครับเฮียผมไม่เคยลืมเฮียอยู่แล้วครับอ๋อเนี่ยกะว่าจะไปหาเฮียที่บ้านอยู่พอดีเลยครับ
ไม่ต้อง มึงไม่ต้องไปหากูหรอก เพราะว่ากูเนี่ย มาหามึงถึงที่แล้ว ไหน เงินกูอะเมื่อไหร่จะคืน
ผมผมผมกำลังหาอยู่ครับเฮีย
กำลังหาเหรอ โทรไปก็ไม่รับ หายหน้าหายตา กูจะทำยังไงดีกับคนอย่างมึงดีวะ ฮะ กูคิดออกแล้ว กูจะให้มึงเนี่ยหายไปเลย หายแบบเงียบๆไปเลยเอาไหม
เฮียครับเฮียเฮียไม่เอานะเฮียเฮียอย่าเก็บผมเลยนะครับผมขอโอกาสก็ได้นะครับเฮียผมกราบเฮียก็ได้นะครับ
นี่แชมป์ คนแบบมึงนะ เก็บไว้เนี่ยก็ไม่มีประโยชน์หรอก เอางี้แล้วกัน กูจะทำให้มันเงียบที่สุดเลย โอ๊ต
ไม่นะครับอย่าทำผมเลยครับอย่าอย่า อย่าอย่าทำผมเลยครับ
จัดการให้เงียบที่สุดนะหุบปากมันด้วยแล้วกัน
อย่าทำผมเลยครับ ปล่อยผมครับ
<coughs>
อะไรอะคะ
ฉันให้พวกเธอ
ถ้าพวกเราสองคนทำมา
คืออย่างนี้นะ เงินก้อนนี้เนี่ย เป็นเงินที่พวกเธอเนี่ยฝากไว้แก่แชมป์พร้อมกับดอกเบี้ย และต่อจากนี้ต่อไปเนี่ยไม่ต้องไปกลัวมันแล้วนะ กลับบ้านไปซะ กลับไปอยู่กับพ่อแม่ กลับไปทำตามความฝัน เอาไปสิ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะ
ขอบคุณนะคะ เรามีเงินแล้ว
<laughs>